สวัสดีครับ วันนี้จะมาพรีวิว กล่องหรือว่า power box ใช้ไฟสำหรับใช้เครื่องไฟฟ้า เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ อยู่ข้างในนี้ 12 โวลต์ 20 แอมป์กล่องเดียว สามารถใช้ไฟได้หลากหลายนะครับ ก็จะมีพอร์ตใช้ไฟ 12 โวลต์ตัวนี้ แล้วก็ใช้ตัวแปลงชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วก็มี 2 3 4 พอร์ตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่จากเครื่องชาร์จที่บ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้ชาร์จจากแผงโซล่านะครับ แผงโซล่านี้เราก็ใช้ไฟได้ทั้งวัน ตอนนี้ไฟเข้ามาอยู่ที่เสียบตรงนี้นะครับ แผงโซล่าเราเสียบตรงนี้ เสียบปุ๊บไฟก็จะชาร์จตรงนี้ ตอนนี้ชาร์จเข้าตรงนี้นะ แผงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้บนหลังคารถเพราะว่าแดดมันร้อนมาก ร้อนเราก็แปลมาเป็นพลังงานนะครับ มาใช้ได้ พัดลมตัวนี้ก็จะใช้เป็น 12 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดตัวนี้ สวิตช์เปิดสำหรับพอร์ตตัวนี้นะครับ พอร์ตตัวนี้ เสียบตัวนี้ แล้วก็เปิด ก็จะมีใช้ต่อเข้า power amp ตัวนี้ครับ แอมป์จิ๋วตัวนี้ 200 วัตต์ 100 วัตต์ ซับวูเฟอร์ บวกด้วย 50 วัตต์ สองข้างซ้ายขวา ก็จะต่อลำโพงภายนอกได้นะครับ แล้วก็ปกติก็จะมีลำโพงเล็กตัวนี้ถ้าขี้เกียจต่อแล้วก็ฟังได้ครับ มี 4 ตัวตรงนี้ แล้วก็สามารถเสียบไมค์ร้องเพลงได้คาราโอเกะนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อไฟเข้าตรงช่องนี้ ไมค์เสียบตรงนี้นะครับ สำหรับที่ใช้ดู YouTube แล้วก็ ดูหนังฟังเพลงก็จะใช้เป็นจอ Android ตัวนี้ แล้วก็กล่อง Android ตัวนี้ครับ แล้วก็มาเสียบ สำหรับชุดดูหนังฟังเพลงนี้เราจะใช้แบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่ง เป็นลูกเก่าของรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้ว ตัวนี้ยังไม่มีแผงชาร์จ solar charger นะครับ ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ ก็ชาร์จไฟมาจากบ้านก็ใช้ได้ทั้งวันเหมือนกัน ก็ลองฟังเสียงดูนะครับ กล่องตัวนี้ก็เป็นกล่อง Android คล้ายโทรศัพท์ตัวหนึ่งแล้วครับ เราใช้เมาส์แล้วก็มีรีโมทควบคุม ต่อ บลูทูธเข้า ต่อเชื่อมกับ power amp นะครับ แล้วก็มา ฟังเพลง ก็รีโมทนะครับ แล้วก็มี ถ้าจะ อยากทานกาแฟเราก็ใช้ตัวนี้ มีพอร์ตอีกตัวหนึ่งแล้วก็มาเสียบตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาแก้วน้ำ มาใส่น้ำมาชงกาแฟได้นะครับ ซับวูฟเฟอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ต่อซับ ร้านขายแตงโม แตงโมหวานๆแดงๆครับ สนใจสั่งได้ ราคาไม่แพง วันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ราคากันเองไม่แพง ไปทุ่งไปนาสามารถนำไปด้วย ใช้ไฟได้ทุกอย่าง ต่อเป็นไฟบ้านก็ได้นะครับ มันจะมีเครื่องแปลงอยู่ข้างใน แต่ว่าเครื่องแปลงตัวนี้มันจะราคาไม่แพง มันจะ 500 วัตต์ มันไม่ถึง 1,000 วัตต์ ใช้ไฟได้ประเภทไฟไม่มาก โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ